ไปแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยไปรับลมหนาว
อืม
ดื่มด่ำบรรยากาศกลางหุบเขาลมหนาวหรือใส่คนก็ไม่รู้นะคราวเสียงเพลงกระดนตรีนะครับพือลาลาคน-ป่ามิวสิก by โลกของคน-ป่าครับนี่ใครชอบแบบบรรยากาศพันนี้นะโดยสำหรับงานดนตรีพือลาลาคน-ป่ามิวสิก by โลกของคน-ป่าเชิญทุกคนไปสัมผัสนะครับน่าไป camping chill out ด้วยกันในวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนอ๋ออย่างไรวันกันนะครับที่ไร่แซงสุวรรณป่าละอูอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ดูพบกับนักร้องดนตรีมากมายหลากหลายแนวตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนทางเทียนเคียนไข่และวานิชนุเรเก้แมนนะครับวง
ค่ะ
นางคำวงคำนางรวยบายทองเบสทับถนน วงบูตึงแบนบาสบินบอร์ดนะครับสมัย ฟาร์เมกเอ็ก
สมายเล่ฟาร์มเมอร์
สมัยเลขฟาร์มเมอร์แยมรินดาเรสนะครับโนราเซรีซีปทุมทินพร้อมด้วยบูธดีเจอิดโรยบาไว้ไหม
นะเขาน่าจะไหวอยู่นะ
ไว้นะ
<laughs> แล้วก็ภายในงานค่ะมีล่าซื้อค่ายข้องวินเทจงานศิลปะเสื้อผ้าข้องเก่ามาแสดงแล้วก็มีบูธค่ายอาหารแล้วก็สินค้ามากมายจากชุมชนกันค่ะเปิดค่ายบัตรนะคะ Early Bird กันนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึง31กรกฎาคมนี้หรือว่าค่ายจนว่าบัตรจะแม้แต่ย้ำเลยนะว่าบัตรมีจำนวนจำกัดค่ะสามารถจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ
อืม
add ไลน์ Official ไปได้เลยค่ะโลกของคน-ป่านะคะที่
อืม
@351นะคะแล้วก็มี LLXXN นะคะหรือว่าจะเป็นเพจของ Jungle Trek สายป่าก็ได้อะสนใจก็ลอง
อืม อ่ะ ใครชอบแนวนี้นะจะไปกันนะครับสายแคมปิ้งนะครับนี่ฝากข้าวกันมาจากภูเก็ตนะ